ขอบอกว่าความ smooth ความนิ่ง ความเนียน ความเงียบ เงียบการเก็บเสียงอะไรเอ่ยรถไม่ไม่เจออาการที่ไม่พึงประสงค์เลยดีกว่า เจ้าของเนี่ยจอดรถในที่ร่มนะครับ มันเลยทำให้ภายในเฟอร์นิเจอร์ของรถคันนี้ยังดูดี กาลเวลาไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลยนะครับ รถมัน รถมันนิ่งอยู่แล้วฮะ ออกห้างป้ายแดงตั้งเจ็ดล้านกว่านะฮะ คันนี้รถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงการันตีไมล์แท้ไมล์แค่เพียง เก้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นระบุให้ในสัญญา สวัสดีครับคุณลูกค้าครับ ผมโตโต้ครับ จากช่อง WTT Autocar and ที เอ็ม แปดแปดแปด Home Car ก่อนที่คุณลูกค้าจะไปรับชมรายละเอียดของรถคันนี้นั้น ฝากคุณลูกค้ากด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากช่องของเรานะครับ คุณลูกค้าครับคันนี้เป็นเจ้า BMW นะครับรถศูนย์ไทย BMW เจ็ดสามศูนย์ Li เครื่องเบนซินคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ ประวัติดีเยี่ยมมากๆนะครับ book service ครบถ้วน กุญแจครบถ้วนได้เป็นยาง Pirelli ฮะ ช่วงล่างเครื่องยนต์แอร์เกียร์ผม test ให้หมดแล้ว รถสมบูรณ์มากๆ เดี๋ยวผมขออนุญาตให้คุณลูกค้าชมรอบตัวรถกันเลยนะครับ คันนี้บอกเลยว่า body สวยมากๆน็อตไม่ขยับนะครับ เราการันตีนะครับไมล์แท้นะฮะ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ในลำดับถัดไปนะครับการันตีไมล์แท้ไมล์แค่เพียง เก้าหมื่น กว่า เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูภายในในลำดับถัดไปนะครับดูภายนอกก่อนคันนี้นะฮะเรารับประกันเลยว่าที่แจ้งไปไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำทุกกรณีนะครับเราคัดรถแต่สิ่งดีๆ รถดีๆนะครับคุณภาพดีๆ คัดสิ่งดีๆมาให้ลูกค้าเสมอนะครับผมอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งมากมาย แต่ว่าความจริงใจนะครับที่มีให้ต่อลูกค้า ผมเป็นคนที่รายงานรถตรงนะครับซื้อรถกับผมไปนอกจากรถแล้วแถมเพื่อนแถมมิตรภาพจากผมไปด้วยนะฮะมองหน้าเจอหน้ากันเรายิ้มแย้มกันเพราะว่าเราให้ความจริงใจต่อกันนะครับอ่ะกลับมาที่เรื่องรถกัน เมื่อกี้นะครับผมได้ทดลองการขับขี่เจ้า BMW เจ็ดสามศูนย์ Li คันนี้นะฮะคันนี้เป็นเครื่องเบนซินนะครับ ขอบอกว่าความ smooth ความนิ่ง ความเนียน ความเงียบ เงียบการเก็บเสียงอะไรเอ่ยรถไม่ไม่เจออาการที่ไม่พึงประสงค์เลยดีกว่านะครับการขับขี่ยอดเยี่ยมมากๆ เพราะว่าตอนออกออกห้างเนี่ยมันแพงอยู่ละ ตัวนี้มันเป็นตัว M Sport นะฮะ M Sport แพ็กเกจ M Sport ก็คือความหล่อความสวยมันก็จะพิเศษกว่าตัวธรรมดาอยู่แล้วนะครับ แต่เรื่องของ brand image หรือว่าวัสดุ material อะไรเอ่ยในรถเนี่ยผมบอกเลยว่าตามคุณภาพราคาจริงๆนะฮะออกห้างป้ายแดงเนี่ยคันนี้ เจ็ด ล้านกว่า มาวันนี้ราคาอยู่ที่ตรงคำว่าปกคลิปกับคำว่าเพิ่มเติมถูกที่สุดในตลาดคุณลูกค้าไปคลิกดูได้เลย ผมขายถูกจริงๆ และคุณภาพต้องดีด้วยนะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญมากๆ คุณลูกค้าครับเดี๋ยวผมจะพาคุณลูกค้าไปชมภายในของรถคันนี้กันนะครับ คันนี้ครับภายในสวยสะอาดสะอ้านครับไม่ทรุดไม่โทรมนะครับเจ้าของรักรถมากๆนะครับเบาะไม่ขาดไม่ย่นนะครับรถจอดในที่ร่มตลอดมีแต่ตากแดดก็คือเนี่ยครับก็คือผมเนี่ยเอามาตากแดดล้อเล่นนะฮะก็คือว่าเจ้าของเวลารักรถโดยส่วนใหญ่เจ้าของที่รถประเภทนี้โดยส่วนใหญ่นะฮะจากประสบการณ์ที่เจอคือรักรถทุกคนนะครับก็คือว่า ในการดูแลของรถเนี่ยพอรถมันไม่ตากแดดมันก็จะไม่โทรมคันนี้ก็เช่นกันฮะภายในที่ได้สวยสะอาดสะอ้านแบบนี้เพราะว่าเจ้าของเนี่ย จอดรถในที่ร่มนะครับมันเลยทำให้ภายในเฟอร์นิเจอร์ของรถคันนี้ยังดูดีกาลเวลาไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลยนะครับ และที่สำคัญด้วยก็คือไมล์น้อยแค่นี้เองนะครับ มันก็เลยทำให้อุปกรณ์ต่างๆภายในรถมันก็ยังดูดีอยู่ครับผมต่อไปเดี๋ยวผมจะพาคุณลูกค้านะฮะไปดูเครื่องยนต์หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะพาคุณลูกค้าไปดูการทดลองการขับขี่ของเจ้า BMW เจ็ดสามศูนย์ Li ย้ำนะครับคันนี้ BMW เจ็ดสามศูนย์ Li ปี สองพันสิบเอ็ด รถบ้านแท้น็อตไม่ขยับมือเดียวป้ายแดง book service ครบกุญแจครบสองดอกนะครับหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนการันตีไมล์แท้นะฮะอย่างที่แจ้งไปนะครับได้เป็นตัว M Sport ด้วยนะครับลูกค้าครับอันนี้ผมสตาร์ทให้ฟังเรียบร้อยครับให้ดูไมล์อีกครั้งครับไมล์แค่เพียง เก้าหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ครับการันตีไมล์แท้เดี๋ยวผมให้ไปฟังเสียงเครื่องยนต์ด้านนอกกันดูดีกว่านะครับ นี่นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเงียบสักสามวินะครับคุณลูกค้า เครื่องยนต์เงียบนิ่งมากๆครับ หัวน็อตก็ไม่ขยับ นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพาคุณลูกค้าไปดู การขับขี่นะครับแล้วก็การทดลองการขับขี่ของเจ้าคันนี้กันนะครับ อันนี้อยู่ในช่วงของการทดลองนะฮะอันนี้ออกมาที่ถนนใหญ่ละ ช่วงล่างไม่มีเสียงดังเลยครับ เงียบนิ่งมากๆโหเป็นรถที่แบบ ขี่แล้วรู้สึก ผ่อนคลายจริงๆนะฮะซีรีส์เจ็ดเนี่ย คนนั่งเนี่ยผมว่าฟินกว่าคนขับอีกคนขับยังรู้สึกฟินเลยเนี่ยฮะนี่ก็พวงมาลัยก็ไฟฟ้านะครับปรับใช้งานได้ดีไฟเลี้ยวไฟหน้าแอร์เพลงในรถอะไรเปิดใช้งานได้ดีทุกสิ่งอย่างนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเลี้ยวขวาก่อนนะฮะรถกำลังขึ้นมาโอเคไม่ได้ฮะรถมันเยอะ ไม่เป็นไร อ่ะตอนนี้ผมอยู่ในการคืบคลานในเมืองนะครับ รถก็นิ่ง smooth มากๆครับคุณลูกค้า ไม่มีอาการที่ ผิดปกติแต่อย่างใดเลยรถผิดปกติเราจะไม่ขายกับคุณลูกค้าแน่นอนรถกอไม้รถย้อมแมวรถจมน้ำรถอุบัติเหตุ ผมไม่ไม่ขายเลยนะครับ เพราะว่าถ้าวันนี้ถูกต้องพรุ่งนี้ผมก็ไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะครับเพราะถ้าผมขายสิ่งที่มันเป็นปัญหาปัญหานั้นจะย้อนกลับมาที่ผมผมไม่ทำแน่นอนครับคุณลูกค้ารถทุกคันผมจะต้องชอบ ผมจะต้องเลือกผมจะต้องคัดคุณภาพว่า ลูกค้าที่ได้รถไปนั้นเนี่ยคือต้องดีอันนี้นะครับคุณลูกค้าขอกลับมาที่เรื่องรถนี่ผมเข้าโค้งตรงที่แฟชั่นไอแลนด์นะฮะแถวหน้าพรอมนาดนะฮะ ก็นิ่งเนียนรถช่วงล่างโอ้โหเสถียรภาพสูงมากๆครับผม เนี่ยฮะ คือเรื่องอัตราเร่งเรื่องอะไรเอ่ยเนี่ย ซีรีส์เจ็ด ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วฮะ รถมัน รถมันนิ่งอยู่แล้วฮะ ออกห้างป้ายแดงตั้งเจ็ดล้านกว่านะฮะ วันนี้คันนี้ขอย้ำเลยครับว่าถูกที่สุดในตลาดและคุณภาพต้องดีด้วยคำนี้คือสิ่งสำคัญมากๆนะครับ เอาเป็นว่าใครที่กำลังหาเจ้าซีรีส์เจ็ดอยู่คันนี้นะครับเป็น เจ็ดสามศูนย์ แอล ไอ ไม่เคยติดแก๊สเข้าศูนย์ทุกระยะการันตีไมล์แท้ไมล์แค่เพียง เก้าหมื่น กว่า ฟังก์ชันในรถใช้งานได้ดีทุกสิ่งอย่าง book service ครบกุญแจครบสองดอกนะครับ โอ้โหหาอยู่นี่บอกเลยว่าไม่ผิดหวังน็อตไม่ขยับด้วย ฝากคุณลูกค้ากด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากช่องของเรานะครับวันนี้นะครับผมโตโต้ครับจากช่อง WTT Autocars and ที เอ็ม แปดแปดแปด Home Car ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย